สวัสดีค่ะ พบกับน้องแมวนะคะ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันตอนเช้าๆ น้องแมวก็จะวิ่งเล่นแล้วก็ได้กินหญ้าค่ะ กินแล้วก็เล่น โอ๊ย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  เอาเอา เล่นไม้ตะเกียบ เอาเอาแม่ก็อยากหยอกลูกด้วยอ่ะ เอาเอาลูกเล่นไม้ตะเกียบเอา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  อันนี้ให้ถ่ายดีจังเลยเนี่ยเจ้าเสือทอง เสือทองลูกแม่ ผมชื่อเสือทองครับ ตอนนี้กำลังเล่นไม้ตะเกียบ ได้ไม้ตะเกียบอันหนึ่ง พากันเล่นอยู่นี่ สนุกไหมลูกเล่นไม้ตะเกียบสนุกไหม ดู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 ค่ะดูเบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้องนั่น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  น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย เล่นไม้ตะเกียบเอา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  เล่นกายกรรมเอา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  ได้ไม้ตะเกียบอันหนึ่ง เอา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  มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เดี๋ยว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  วาย เล่นไม้ตะเกียบ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ทุกงานทุกอาชีพ ที่ท่านให้เกียรติมาติดตาม ช่องครูคำพันธุ์ก็จะนำเสนอในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย ที่เกี่ยวกับภาษาไทยอะค่ะ การท่องบทอาขยานทำนองเสนาะ สืบครรลองท่องจำบทอาขยาน เพื่อเผยแพร่ขยายผลให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำไปปรับประยุกต์ใช้นะคะ ครูคำพันธุ์ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองสอนดีหรือว่าท่องอาขยานดีหรอกค่ะ แต่ก็อยากจะเผยแพร่เพื่อเกิดประโยชน์กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกงานทุกอาชีพที่ท่านให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชม ถึงแม้ว่าท่านไม่เป็นข้าราชการครูแต่ท่านก็ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชม ครูคำพันธุ์ก็ขอบคุณหลายๆ ซาบซึ้งในพระคุณยิ่งนักค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ที่ท่านเข้ามาเยี่ยมชมมาดูมาให้กำลังใจ ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ค่ะตอนเช้าๆนะคะ ก็จะถ่ายคลิปน้องแมวไปฝากมาฝากกับ FC ทุกท่านค่ะ ถ่ายทุกวันค่ะตอนเช้าๆน้องแมวกินหญ้าน้องแมวเล่นน้องแมว เล่นตามอัธยาศัยค่ะ ก็จะมีหยอกกันบ้างอะไรบ้าง อันนี้เป็นพฤติกรรมของน้องแมวค่ะ หยอกกันเสร็จเรียบร้อยก็มาหอมแก้มกันตามภาษา เขาก็จะได้เล่น เล่นหยอกล้อกันบ้างอะไรนี่นะคะ ก็ไม่ได้ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรอกเขาก็รักกันดี ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วิ่งหยอกล้อกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ